สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ไว้กล้องตก กล้องจะตกค่ะทุกคน นี่นะคะเราจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ในไมค์แต่ว่าเราเอาอันนี้ เราเอาไอ้สกอตเทป ติดบนไม้แล้วนะ เพื่อจะไม่ให้ไม้มันเปื้อนกับเปอะค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ มา มาเริ่มทำกันเลย มาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคน อาจจะยิน อาจจะได้ยินเสียงเรา อาจจะได้ยินเสียงหนู เบาหน่อยนะคะ อืม มัน มันเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนแรกก็เอา ขั้นแรกนะคะ ก็จะเอาเมจิกค่ะ เมจิกค่ะ มาทา นี่ทาทานะคะ ได้ยินไหมคะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเอาน้ำกันนะคะ ทุกคน เราก็มาอ่างล้าง เราก็มาอ่างน้ำแล้วนะคะ เราก็จะมาโดนน้ำกันนะคะ เราขอทำบ้างนะคะ ทุกคนได้ยินไหมคะ ไปกันเลยค่ะ แล้วก็ไปแช่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนได้ยินไหมคะ เราก็มาเช็ดผ้านะคะ มาแล้วค่ะ กล่องนะคะ กล่อง คลิปนี้ก็จะ คลิปนี้ก็จะ ไม่มีสาระเลยค่ะ ปัญญาอ่อนมาก ไม่มี คลิปนี้ก็จะไม่มี คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากมายค่ะ มีแค่ทำแบบนี้ค่ะ ทุกคนอย่าทำนะคะ มันปัญญาอ่อน มันไร้สาระมาก ปัญญาอ่อนมาก แต่เราก็อยากทำค่ะ เมื่อกี้นี้ก็เสียง นี่นะคะ ก็อาจจะมีเสียงสีแทรกมาหน่อยนะคะ เราก็จะไปถูขนหมากันค่ะ <laughs> ถูขนหมา เดี๋ยวเราจะไปถูขนหมากันนะคะ นี่ค่ะหมา อืมน่ารักมาก เอ๊ะ เขาชื่อว่าอังคาร เราก็จะ จบเพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะจบเป็น เราก็จะจบเป็นเพียงเท่านี้ละค่ะ ก็ขอลาตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย